โอ้โห คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นการออกมาไลฟ์สด PK ใน TikTok นะคะ ที่ดุเดือดเป็นอย่างมากค่ะสำหรับนะคะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างเพชรปากปลาร้าและลินดานั่นเองค่ะ โดยภายในการไลฟ์สดนะคะของทั้งสองคนเองเนี่ยคุณผู้ชมคะก็ได้พูดคุยกันอยู่ดีๆ นี่แหละ แล้วมีช็อตหนึ่งนะคะทางด้านของเพชรปากปลาร้าก็พูดขึ้นมานะคะว่าลินดาเนี่ยอยู่บ้านนอก ซึ่งงานนี้ก็ดูทรงว่าทำเอาลินดาเนี่ยถึงกับไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะ ที่ทางด้านเพชรปากปลาร้าพูดออกมาแบบนี้ และยังไม่หมดนะคะ ยังมีช็อตที่2ตามมาอีกด้วย ที่ทางด้านเพชรปากปลาร้าก็ว่าลินดาโง่คุณผู้ชมคะถึงขั้นนะคะ เธอเนี่ยก็พูดกลับไปเลยนะคะว่าใครโง่อะแม่ อันนี้คือว่าทิพย์เหรอ ด้านเพชรก็บอกนะคะว่าทั้งคู่แหละ แต่เธอเนี่ยอาจจะโง่น้อยกว่าหญิงลีหน่อย เพราะว่าหนูฉลาดนิดนึงนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะช็อตนี้แหละเรียกได้ว่าดุเดือดเอามากๆ ทั้งสองคนนะคะก็ได้มีการนะคะ ตอบกลับโต้กลับกันไปมาค่ะคุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมช็อตนี้ของเพชรปากปลาร้าและลินดากันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าพี่ด่าหนูอีกแม้แต่วันนี้ให้พ่อแม่พี่ได้เลย ให้รถ10 ล้อชนพี่ได้เลยค่ะ พี่สาบานและสัญญาได้เลย ถ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจากการขอโทษในครั้งนี้แล้ว พี่ด่าน้องแม้แต่คำเดียวขอให้พี่มีอันเป็นไปค่ะ
อ่ะพี่เพชรถามทิพย์หน่อย มา ทิพย์มี your question เลย
หนูไม่ได้ต้องถามหนูเลยเพราะว่าหนึ่งหนูมีสามีที่ดี ครอบครัวหนูมีโอเคอยู่แล้ว หนูมีอาชีพที่ติดตัวหนูหนูเป็นคนขยัน ไม่มีอะไรจำเป็นต้องถามหนูเลยค่ะ หนูมีอะไรที่ไม่ต้องเอาง่ายๆเนาะหนู perfect หนูพอเพียงด้วยกับสิ่งที่หนูมีอยู่ตอนนี้ สามีมีครอบครัวหนูโอเค หนูมีอาชีพที่มั่นคง หนูได้นั่งเมาส์มอยกับแฟนคลับเก่าๆที่เขาเคยติดตามหนูตอนที่ช่วงที่หนูดังสุดๆ วันนี้หนูก็ยังมีฐานแฟนคลับเก่าๆอยู่เข้าใจความหมายปะอย่างน้อยเขา support ปลาหมึกหนูมีรายได้เข้ามากรุบกริบ and หนูอยู่ต่างอำเภอหนูอยู่บ้านนอกหนูอยู่บ้านนอกหนูอยู่บ้านนอกหนู อาจจะไม่ได้ใช้เงินอะไรฟุ่มเฟือย get feel ไหมคะ หนู happy กับสิ่งที่หนูมีวันนี้ พี่เพชรรู้สึกในฐานะกระเทยรุ่นพี่คนหนึ่งมองชีวิตกระเทยคนนี้ก็รู้สึกว่าหนูโอเคแล้วหนู happy แล้วหนูอาจจะไม่อยากดิ้นรนอะไรไปมากกว่านี้แต่ถ้าหนูจะมีอย่างอื่นมาขายเพื่อให้มีรายได้มากขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีในอนาคต อันนี้คือสิ่งที่พี่มองหนูค่ะ ในอดีต
ไม่ใช่นี่คือ
ที่เรา
พี่เพชรจะกัด
ไม่ในอดีตที่เราเคยทะเลาะกันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ถือสา
ไม่ใช่ไม่ได้พี่เพชรฟังพี่ก่อนบางทีพี่เพชรเป็นคนที่ว่า speed แล้วก็เป็นคนที่ว่าเป็นครูเป็นคนที่พูดที่แบบว่า ไม่ให้คนอื่นได้พูดน่ะ พี่เพชร
เอาก็มึงถามกู
ต้องเว้นช่องว่างบ้าง พี่เพชรต้องเว้นช่องว่างบ้างนะบางครั้งนะ พี่เพชรจะบอกว่าทิพย์บ้านนอกแบบนั้นหรอ
ไม่หนูอยู่ต่างอำเภอไงแต่พี่เป็นเด็กในเมืองพี่ก็เลยเปรียบเทียบแบบนั้น เพราะว่าการใช้ชีวิตของคนบ้านนอกกับคนในเมืองมันต่างกันค่ะพี่เพชรซื้อเสื้อผ้าวันละ 3,000 พี่เพชรเที่ยวผับวันละ 2,000 พี่เพชรแจกทิปเด็กเสิร์ฟวันละ1,000หนูทำได้ไหมล่ะที่บ้านหนูตอนนี้หนูมีผับไหมล่ะหน้าบ้านไม่มีหนูช้อปปิ้งเสื้อผ้าไหมล่ะ
และพี่เพชรต้องมีรายได้วันเท่าไหร่อ่ะที่พี่เพชรต้องซื้อเสื้อผ้าทุกวันวันละ3,000แล้วก็กินจ่ายวันละ2-3,000อ่ะพี่เพชรต้องมีรายได้วันละเท่าไหร่อ่ะทิพย์งงมาก
หมายถึงอะไร พี่เพชรมีเยอะมากพี่เพชรถึงทำแบบนั้นได้ไง
อุ้ยตายแล้ว
พี่เพชรถึงทำแบบนั้นได้ไงน้องเข้าใจปะพี่เพชรถึงทำแบบนั้นได้
ลูกหนูเนาะ
และพี่เพชรแจกจริงให้จริงเปย์จริงกินจริงดื่มจริงหนูติดตามพี่เพชรมากี่ปี
ทิพย์ไม่เข้าใจพี่เพชรทิพย์ไม่เข้าใจ
หนูก็เห็น
ทิพย์ไม่เข้าใจนะทิพย์ไม่เข้าใจเอาทิพย์พูดตรงๆเลยนะ
เข้าใจได้แล้วว่าเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ลูกไลฟ์สไตล์คนเราไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ของหนูคือดื่ม
พี่เพชรต้องคิดก่อน
drink อยู่ที่บ้าน6 ขวดจบๆไลฟ์สไตล์แม่คือต้องเปลี่ยนวันหนึ่ง4 ร้านเข้าร้านนี้ทุ่มหนึ่ง3 ทุ่มเช็คบิลต่อตะวันแดงตะวันแดงจบต่อผับผับจบต่อร้านข้าวต้มร้านข้าวต้มเสร็จเฮ้ยปาร์ตี้ต่อที่บ้านกูไหมวะนี่คือไลฟ์สไตล์ this is lifestyle คนเราไม่เหมือนกันเข้าใจไหมลูกมันเป็นแบบนั้น
นี่คือความเลิศความจึ้งความลูกคุณหนูของแม่เนาะ
โอ้พี่เพชรไม่ได้บอกว่าชีวิตแบบนี้เป็นชีวิตที่ดีนะคะชีวิตแบบนี้คือชีวิตที่สิ้นเปลืองค่ะไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างเข้าใจไหมคะที่ดี
ไว้ ทิพย์ขอถามพี่เพชรคำเดียวนะเพราะทิพย์อะไม่ได้แบบทิพย์ขอละลับละล้วงนะทิพย์ถามพี่เพชรคำเดียวพี่เพชรห้ามวินทิพย์
ได้เลยค่ะ
ห้ามวีนแล้วก็ห้ามไปด่าต่อเลยนะด่ามาด่ากลับไม่โกงทิพย์ถามกันเดียวพี่เพชรทำงานอะไรตอนนี้
พี่เพชรขายของค่ะ
อ่ะ
ขายแคบหมูขายกากหมูแฟนคลับ support หลังบ้านค่าเช่าห้องไม่ต้องจ่ายมีแฟนคลับจ่ายให้ทุกเดือนทำน้ำปลาร้ามีแฟนคลับลงทุนให้ 20,000 30,000 ไม่ต้องหาเงินตัวเองมาลงทุนเลยพี่เพชรมีแฟนคลับที่รักพี่เพชรพี่เพชรมีกินทุกมีใช้ทุกวันนี้เพราะแฟนคลับพี่เพชรเปิดไลฟ์ปุ๊บโอนเข้าทันที1,000 2,000พี่เพชรเบียร์มาหมดแฟนคลับเด้งเข้าบัญชีทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร นี่คืออาชีพณวันนี้แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่เพชรเริ่มงานใหม่คือย้ายจากขอนแก่นตอนนี้พี่เพชรย้ายมาอยู่กรุงเทพเต็มตัวอีก1 เดือนจะไปไลฟ์สดขายทุเรียนออนไลน์ นั่นคืออาชีพต่อไปที่จะทำมีสัญญาเช่ามีสัญญาทั้งหมด4 เดือนกับอาชีพต่อไปค่ะ
ทิพย์ก็ขอให้พี่เพชรนะคะปังๆกับหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทิพย์บอกเลยนะ ต่อให้พี่เพชรโดนด่ายังไงนะทีไม่เคยตกกระแส นะไม่เหมือนกับคู่หูดูโอทิพย์นะด่าก็คือด่ากระแสหายไปเลย
ก็มันโง่อ่ะพี่เพชรไม่โง่อ่ะ
แต่ ใครโง่อ่ะแม่
ทั้งคู่แหละ มันโง่ก็คือโง่ถ้าคนโง่ก็จะไม่สามารถคุมเกมแล้วอยู่ในวงการนี้ได้นาน
ทั้งคู่นี่คือด่าทิพย์แล้วเหรอ
ไม่หนูอาจจะโง่น้อยกว่าอีหญิงลีหน่อยเพราะหนูฉลาดนิดนึง เข้าใจไหมลูกคนที่อยู่ในวงการมันต้องฉลาดถึงจะอยู่ได้นานถ้าเราโง่แล้วตกเป็นเหยื่อของอีพวกคอมเมนต์ต่ำๆมันก็อยู่ได้ไม่นาน เราต้องอยู่เหนือคอมเมนต์ต่ำๆไม่ใช่อ่อนให้กับคอมเมนต์ต่ำๆ
คือแรงนะ แฟนคลับบอกว่าพี่เพชรด่าทิพย์ว่าทิพย์โง่
ไม่ค่ะ
แรงมาก
บ้านแม่ไม่ได้ต้องการอยู่ในกระแสนะลูกแม่อยู่ของแม่ดีๆแต่อีพวกสารแนเอาข่าวแม่ไปเขียนเอง แม่ไม่ต้องการออกสื่อใดๆทั้งนั้นหนูก็รู้แม่ไม่เคยออกงานอะไรในสังคมเลยแต่อีแม่ไลฟ์สดของแม่อยู่ดีมันสารแนแคปคำพูดแม่แคปเรื่องของแม่แล้วเอาไปเขียนข่าวกันเองต้องขอบคุณพวกมันไม่เราไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลย
แต่ก็ถูกแหละเพราะว่าเขาไม่มีใครจ้างแม่ไงงานที่มันเลิศๆเขาก็ไม่จ้างแม่ไงรายการเลิศๆเขาก็ไม่จ้างแม่เพชรน่ะ
ใช่ ใช่
เออเอาถ้าให้พูดนะเอาแม่บอกว่าโง่อย่างนู้นอย่างนี้นะแม่ไม่เคยไปรายการดังเลยรายการที่มันเป็นกระแสรายการที่มันท็อปมาแม่เคยไปไหมแม่ก็ไม่เคยไป
ใช่ ไม่ได้ ออกรายการดังแล้ว
แล้วแม่จะมาถามว่าทิพย์โง่เหรอ
ออกรายการดังแล้วกระแสดับแบบมึงแม่ไม่เอานะถ้าออกรายการดังๆแล้วต้องกลับมานั่งขายปลาหมึกที่บ้านแม่ไม่เอานะลูก
ออกค่ะนะคะต่อให้ทิพย์มานั่งขายปลาหมึกค่ะแต่ทิพย์ก็เคยออกรายการดังๆจบ ทิพย์ไม่แคร์
มันไม่ใช่ตัววัดนะลูกการออกรายการดังๆอ่ะ
ตัววัดคืออะไรอ่ะตัววัดก็คือแบบว่า
เมื่อกี้มึงยังบอกเองว่าแม่ไม่เคยเมื่อกี้มึงยังบอกเองว่ากูไม่เคยตก
มานั่งแบบโอ้ ฉัน ต้องขอแฟนคลับ support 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 แบบนี้เหรอ
กระแสใดๆนั่นเขาเรียกว่าตัววัดค่ะ ตัววัดคือความดังยืนยาวนานเป็นอมตะมีคนรักและ support ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าแค่ไปออกรายการพจน์อานนท์แล้วกลายเป็นคนเก๋ไม่ใช่ไปออกรายการช่อง8แล้วกลายเป็นคนดังมันตลกใครก็ออกได้รูปรายการแบบนั้นน่ะ จริงวันนี้แม่จะไปออกได้
แล้วแม่เคยออก แล้วพี่เพชรเคยออกรายการอะไรบ้างคะ
โอ้ยเอาจริงป้า กูไปกดเงินธนาคารมา150,000เดี๋ยวนี้กูจะออกรายการแฉก็ได้เลย
เอาทิพย์ถามหน่อย พี่เพชรหยุดก่อน พี่เพชรหยุดก่อน
โอ้ตายแล้วทำไมความคิดโง่อย่างนี้ไม่น่าหรอก
พี่เพชรหยุดก่อน
ไม่แปลกใจเลยนั่งขายปลาหมึกอยู่แต่ที่บ้านโง่จริงๆ
โอ้ยตายแล้วพี่เพชรเป็นคนฉลาดนะคิดว่าแล้วทำไมคนฉลาดถึงหน้าตาแบบพี่เพชร
ใช่หนูเรียนจบไม่หนูเรียนจบอะไรมาเนี่ยแม่ถามได้ป่ะหนูจบอะไรมาหนูเรียนจบมหาลัยมาอะไรมาเนี่ยลูกถามได้ป่ะส่วนตัวขอรับละลวงนิดนึงเหมือนที่หนูพูดอ่ะขอรับเรียนจบอะไรมาคะเนี่ย
แล้วพี่เพชรเรียนจบอะไรมาคะ
What about education? What you เรียนจบอะไรมาคะมหาลัยไหน
I don't know ค่ะ I just ask you
อ๋อ โอ เค
I just ask you ค่ะ
ไม่อย่าพูดภาษาแบบนี้กับพี่เพชร
แล้วพี่เพชรเรียนจบอะไรมา
พี่เพชรจบมหาลัยค่ะนิเทศศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ ความฉลาดทั้ง EQ และ AQ RQ มีครบหมดแต่หนูมีแค่
มหาลัยอะไรคะพี่ถามว่าพี่เพชรจบป.ตรีมหาลัยอะไรคะ
ราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
จบป.ตรีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ my god แล้วคนจบป.ตรีนี่คือมันต้องแบบมานั่งหาแฟนคลับ support เหรอ
โอ้อีโง่อีกแล้วกูนั่งแหกปากทุกวันกูใช้ power ใช้พลังมึงรู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะกูถามมึงคำเดียวก่อนก่อนที่จะโชว์ความฉลาด
ไม่ต้องไปพาดพิงคนอื่นค่ะ
หนูรู้จักอ้ำรู้จักเดี๋ยวฟังก่อนรู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะ
พี่เพชรไม่ต้องไปพาดพิงคนอื่นค่ะ
รู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะตอบคำถามนี้ก่อน
เราคุยกันสองคน และ
รู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะ
พี่เพชรไม่ได้สวยขั้นนั้นพี่เพชรไม่ต้องเอาคนอื่นไปเปรียบเทียบเขาเป็นใคร
เลิศ
หล่อนสวยขั้นไหนอะหล่อนอยู่เงียบๆไปสิทำไมต้องพูดถึงบุคคลที่สามอะหล่อนเป็นอะไรยายเพชร
เออ
เนี่ยฉันจะวีนหล่อนแล้วนะ
รู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะ
ฉันพร้อมเสิร์ฟนะ นะ ฉันบอกแล้วว่าฉันพร้อมเสิร์ฟนะเจอตรงไหนนะกูบอกเลย
รู้จักดาราเอางั้นไม่ได้เอางี้นะ เอาทีนี้หยุดเอานี้ไงไม่ต้องรู้จักอ้ำรู้จักดาราในวงการไหมคะ
ไม่พี่เพชรต้องถามตัวเองอ่ะตัวเองเคยอยู่ในวงการไหมแค่นั้นแล้วมาถามฉันน่ะแล้วฉันเป็นใครยายเพชร หล่อนมาถามใคร
หนูเป็นใครอ่ะหนูเป็นใครพี่ไม่รู้จักจริงๆหนูพี่รู้จักหนูแค่อีช่างรีดผมให้กับกระเทยคนหนึ่งแล้วก็ฟุกมาดัง
อ๋อจ้าอ๋อจ้าคือหล่อนก็รู้จักได้แค่นี้แหละ
ใช่รู้จักแค่นั้นจริงๆ
ไม่ต้องมาบัฟ ยายเพชร
พี่รู้จักหนูแค่กระเทยคนหนึ่งที่เคยด่าพี่มากๆตอนที่หนูยังไม่มีตัวตนแต่พอวันหนึ่งหนูไม่มีตัวตนพอรีดผมให้กระเทยตลกตลกคนหนึ่งแล้วหนูก็มีแสงมาประมาณ2
แล้ว
ปีพอมีแสงแล้วก็ดับหายไปเลยจากวงการ
ขนาดไม่รู้จักฉันนะพูดไปอธิบายไปยาวเหยียดว่าฉันเป็นแบบนู้นแบบนี้หล่อน ยายเพชร นะหล่อนควรลดทิฐินะนี่ฉันไม่อยากด่าไม่อยากด่าพี่เพชรนะ พี่เพชรขาเราก็คุยกันมาดีๆตลอดนะอยากให้ทิพย์ด่า
เอาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เธอเริ่มเองนะ
เอาเริ่มอะไรอ่ะมันเริ่มจากมือถามคำถามกูตอบพอกูตอบมึงไม่พอใจ
เอาก็หล่อนเริ่มเองอีหาว่ากูเป็นกระเทยบ้านนอกอ่ะ
ก็ใช่ไง
มึงเป็นใคร
กูพูดความจริงบ้านมันอยู่ตำบลอะไรอ่ะบัตรประชาชนเอามากลางที่ตำบลอะไร
กูเป็นดาราอีดอกมึงเป็นใคร
นี่อันนี้บัตรประชาชนแม่ลูก
เออดาราก็คือดาราค่ะ
นี่ค่ะตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรกมุทมาศหนูอยู่ตำบลอะไรลูก
คนใส่นี่คนใส่หยุดก่อน
วีเลยค่ะวีเลย
นะจะวิ่งแล้วนะไปเรื่อยเลยเนี่ยกระเทยแก่ฉันปวดหัวมากฉันไม่อยากพูดกับกระเทย
ตอบสิ วายไม่แก่เดี๋ยวอีก10 ปีมึงก็แก่จำเอาไว้นะลูก
สวยมาก <laughs>
เอาจริงๆตาทิพย์สิ่งที่หนูไม่มีเลยตัวเองคือความฉลาดถ้าหนูฉลาดสักนิดนะจริงๆ
ถ้าหนูฉลาดและหนูจะ ใช้ชีวิตแบบพี่เพชร
หนูจะเป็นแบบนี้หรอหนูจะกลับมานั่งขายปลาหมึกหรอตอนนี้หนูดังแล้ว
ก็ถูก
ถูกไหม
คนฉลาดแบบหล่อนนะ
ทำไมคะ
มีอะไรบ้างหล่อนไม่ต้องมาพูดเยอะหล่อนเริ่มเองนะ
มึงจะอะไรจากกูล่ะมึงจะอะไรจากกู
เออกูอะ อยากขึ้นมึงขึ้นกูค่ะ
หมายบ้านมึงมีอะไรบ้างไหนมึงเล่ามาซิบ้านมึงมีได้เท่ากูบ้านกูไหมเล่ามาก่อนอันดับแรกบ้านมึงมีอะไรตอนนี้
ใจเย็นๆใจเย็น
ออก ไปถ่ายรถ MG ที่ยังผ่อนไม่หมดสิ
พี่เพชรใจเย็นๆนะ
ออกไปถ่ายรถ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
MG ที่ยังผ่อนไม่หมดสิ
พี่เพชรฟังก่อนฟังทิปก่อน
ออกไปถ่ายบ้านตัวเองซิว่ามีกี่หลังตอนนี้ออกไปถ่ายหน่อย
นะ ฟังก่อนค่ะอย่าวีนอย่าวีน นะเออ นะถ้าทิพย์เป็นคนเก่ง นะถ้าทิพย์เป็นคนฉลาดกว่าพี่เพชรนะ ถ้าทิพย์เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดกว่าพี่เพชรทิพย์คงไม่มีหน้าตาความสวยเหมือนพี่เพชรหรอก
แบบมึงก็ไม่ได้เรียกว่าสวยลูกเอาอะไรมาสวยคะ
และแบบพี่เพชรนี่คือเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเหรอคะ
เอาแน่นอน of course everybody แฟนคลับคะคนที่ดูอยู่ 3,600 ตรงนี้ในช่องเพชรพิมพ์หน่อยค่ะว่าเพชรเป็นคนเก่งหรือคนโง่
Yeah, sure. Oh my God.
3,600 คนตรงนี้พิมพ์เลยค่ะว่าเพชรเป็น คนเก่งหรือเป็นคน
Do you think that are you so clever?
โง่
Hello, Mabuhay. Hola, hola, Thailandia. Do you think that you clever? Do you think that you are so clever?
อุ้ยพฤติกรรมต่ำมากอุ้ยทำไมต่ำได้ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยอะ
Hello? อันนี้หรือเปล่า Oh my God. I just
โลมาก
speak English and she was say I am ต่ำ
low class สุดๆ
What is you mean I am low cost?
Yes, you say low class.
Oh my God, I think that she was be a little bit crazy right now นะ Hello, Mabuhay.
อุ้ยภาษาโสเภณีมากภาษาโสเภณีมาก
Think that he getting very drunk. พี่เพชรเมาหรือเปล่าคะ
พี่เพชรกินเหล้ามา10-20 ปีแล้วค่ะ กินเหล้ามาตั้งแต่มึงยังไม่ดังอ่ะมึงคิดว่ากูกินเมาไหมล่ะมึงนี่เหมาะกันที่กูจริงนะอีคลิปนี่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  นี่
เออ เออเอาสิ เอาสิ
กูสัญญานะว่ากูเจอมึงที่ไหนนะกูจะเอาให้สุดเลย
เออ
กูชอบนะ
เออ เจอตรงไหน
กูขอสัญญาว่ากูเจออีที่ไหนนะกูจะเอาให้มันวิ่งหนีเข้าห้องน้ำเหมือนรอบที่แล้วที่มันเจอกูอ่ะ
แล้วทำไมต้องวีน
กูขอสัญญาเลยมึงมาเหยียบกรุงเทพหรือมึงไปที่ไหนเมื่อไหร่กูจะตามไปเหยียบเหมือนที่กูตามไป
โอ้ใหญ่จังเลย ใหญ่จังเลย
กูชอบนะ
เก่งจังเลย
พวก
สวยจังเลย
เด็ก ไม่วานซืน
เนี่ยโคตรเก่งนะ
ชอบอีพวกเด็กเมื่อวานซืนเก่งกว่ากูอย่างนี้กูชอบ
ตำนานดาวซ็อกอะสงบสติอารมณ์ก่อนอีกระเทยแกมึงหยุดสงบสติอารมณ์ไม่ใช่มาหวีน
โอ้โห นี่น่าหรอปลาหมึกเป็นปลาหมึกชั้นต่ำ
กล้าที่จะปลาหมึกชั้นต่ำหล่อนฟังฉันก่อนยายเพชร ฟังฉันนะ
<laughs> ไม่ได้กลัวหล่อนโอ้ย ทุย ไม่ได้กลัวหล่อนแต่ไปบอกอีต้องตามมาไล่กูออกจากงานถ้าอีเพชรไม่ออกจากงานกูจะไม่ขึ้นเวทีมึงเอาความมั่นมาจากไหนคะ
กูมี power
มึงเอาความมั่นมาจากไหนคะ
กูเป็นดารา
โอ้ power ถ้ามี power จริงมึงจะทำให้กูออกจากตรงนั้นได้แต่ทำไมกูนั่งดูโหกูรอโหไล่มึงจนจบการประกวดคะมีกีแล้วยังไงมีกีแล้วยังไงคะอย่ามั่นว่ามีกีแล้วชนะค่ะ
จ้า
คนมีกีแบบมึงกูเห็นสภาพ มีกีนั่งเลี้ยงโอ้ยมีกีจริงไม่ไปหาผัวรวยๆเหรอลูกเคยมีฝรั่งตีกันแย่งกันหรอทุกวันนี้มาเอาอะไรมาเอาเด็กติดเกมเปย์วันละ100 200ทุย
ช่วยก่อนที่สอนนี่
นี่ อุ้ย
ก่อนที่จะสอนคนอื่นนี่
อุ้ยอุ้ยปลาหมึกทุกคนแคปไว้นะคะปลาหมึกปลาหมึกน้ำลายเต็มเลยทุกคนแคปไว้นะคะปลาหมึกคน
สอนตัวเองก่อน
ปลาหมึกที่ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ปลาหมึกที่ไม่มีสัมมาคารวะ
หล่อนยกในฉันก่อน
แล้วทำไมอะคะ
กูต้องเคารพเหรอ
แล้วทำไมอะคะ
อะไรทำไมล่ะคะ
เก่งให้ดีๆนะคะทุกคนจำวันนี้ไว้นะคะ
อู้แต่ละลูกค้ากดปลาบึกอีกเลยงง
โอ้โห เรียกได้ว่าดุเดือดเป็นอย่างมากนะคะคุณผู้ชมคะจนทำเอาหลายต่อหลายคนเนี่ยถึงขั้นสงสัยหนักมากว่านี่เนี่ยคือทะเลาะกันจริงใช่ไหมจากนั้นนะคะทางด้านของเพชรปากปลาร้าก็ออกมาพูดอีกครั้งนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่คอนเทนต์เท่านั้นไม่ได้ทะเลาะกันแต่อย่างใดนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเพชรปากปลาร้ากันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เกิดเหตุปะทะกลางดึกเมื่อคืนนี้ระหว่างอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากภาคใต้และภาคอีสานเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะเจ้าตัวออกมาขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย้ำว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่คอนเทนต์เพื่อช่วยส่งเสริมการตลาดการขายปลาหมึกให้กับอินฟลูเอนเซอร์ทางภาคใต้เรียกได้ว่าเดือดปะทะมีผู้เข้ามาชมไลฟ์สดของฝั่งเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะถึง 6,900 ท่านก่อนที่ไลฟ์จะปลิวหายวับไปกับตาเนื่องจากอินฟลูเอนเซอร์ทั้งสองท่านได้มีการยกเท้าถุยน้ำลายถมกันไปถมกันมาเรียกได้ว่างานนี้เอาใจแฟนคลับขาเผือกขาสารแหน่กันทั่วประเทศแต่เหตุการณ์นี้ได้จบลงด้วยดีแล้วนะคะด้วยการที่คุณเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะได้ออกมาขอโทษสังคมและแจ้งว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงคอนเทนต์เพื่อช่วยน้องในการขายปลาหมึกเท่านั้นเองรวมถึงเพชรนะคะได้มีการ inbox ไปขอโทษฝั่งหัวเมืองทางภาคใต้เรียบร้อยแล้วก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็จบลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันมีข่าวไหนอัปเดตในวงการโซเชียลในวงการเน็ตไอดอลติดตามได้ที่ช่องนี้เลยค่ะเพชชี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันสปอนเซอร์เข้าได้นะคะสวัสดีค่ะ